สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลอุ่นเครื่องครับระหว่างทีมชาติไทยของเรากับทีมชาติสิงคโปร์ก็เล่นที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมวันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณปวินพุทธสุวรโรจน์และผมอรรถวงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับชุดใหญ่กลับมา2คนนะครับธีรทรกับสารัตน์
ครับ
เป็นรุ่นใหญ่ที่เคยทีมชาติมาก่อน
ครับ
ส่วนธีรศิลป์เจ็บบัตรเขาถอนตัวไป
ครับ
เล่นสั้น ชนาธิปขึ้นมาให้ธีรทรเบิ้ลมาเบิ้ลโค้งเสาสองนิดกระชอกไม่ทันซ้ำครับเบิ้ลเครื่องมา จังหวะที่
ย้อนไปดูจังหวะครอสมาของธีราทรดูเหมือนจะลึกแต่ก็เกือบกลายเป็นดีนะครับ
ตรงนี้เปิดไม่ดีครับชนะเก็บได้ข้างหลังมีธีรทรไหลต่อให้กับสุภโชคบรรจงก็ไม่กระชอกครับว่าเดวิสรอซ้ำแล้วนะครับไม่กระชอก
ตามมาคว้าไว้ได้ไม่พลาดโอกาสจบของสุภโชคนะครับ
สุภโชค เทียชนาทิพย์ เอาไว้ที่เค วินบรรจงมาหาทั้งเสาสองโขกมาแถวสองสารัตลูกนี้โอ้โหเฉียบขาด 1-0 ขึ้นนำเลยครับ
โอ้บอลหลุดมาทางแถว2แล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไปได้อย่างเฉียบขาดเลยครับสำหรับสารัชอยู่เย็นหรือว่าฉลองการกลับมาติดทีมชาติในรอบปีนะครับอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่เควินครอสมาแล้วมงย้อนกลับมาไม่ดีเกลนเครมาเข้าทางของสารัชพอดีนะครับแถวแถวนอกกรอบเขตโทษพักอกแล้ววอลเล่ตามน้านี่บอลเสียบคานเข้าไปเลยแม้ว่าวิถีมันอาจจะไม่ได้หนีอิสวานมากนักนะแต่ด้วยความแรงครับ ก็ตามมาปัดบอลลูกนี้ไม่ถึงนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตการครอสมาของเควินด้วยนะที่กดดันเกมรับของสิงคโปร์ได้
ตามเก็บได้ของทาง เพบอลมาถึง อัสมานเปิด ลูกนี้ลึกแล้วได้แปะย้อนมาจ่อตีเสมอได้ของเกรนเคครับว่าฝั่งของสิงคโปร์กลับขึ้นสู่เกมเร็วเหมือนกัน
โอ้โหหลังจากที่เราขึ้นนำไปได้ไม่กี่นาทีนะครับทางซ้ายนะครับที่อาร์สมานเนี่ยเปิดข้ามฟากไปให้นะครับ ไลฮาเนี่ยหลุดมาได้แล้วตวัดเข้ามาด้านในนะครับบอลเดินเลยคู่เซนเตอร์ของเรามานะครับทั้งพรรษาทั้งณัฐพงศ์นะก่อนที่ เควนี่ก็จะตามมาแปเข้าไปนิ่มๆเลยครับ มิเคลสันก็ไม่ทันได้ตามมาปิดมุมของเกลนเควด้วยนะครับ
แฮร์ริสจวส แฮร์ริส ยูฮานขวามีอีฮานให้น้ำหนักดูว่าจังหวะของทางไลฮานสจวตได้ซัด ติดเควินเตะมุมของสิงคโปร์บ้างครับ
ขยับมาดักไว้ได้ทันนะครับเควิน
เล่นสั้นนะครับดูว่านากามูระลูกนี้ ปฏิวัติเซฟครับ ได้ไหม เค ตักมาที่เสาแรกโอ้เสยนี่ของพรรษาแล้วเคลียร์ไปสั้นไม่พ้นครับนากามูระโดนชนะทิพย์แย่งหาแย่งได้ถือว่าจะส่งของเราบ้างสุภโชค มีธีรศักดิ์ทำทางลูกนี้ธีรศักดิ์ทันนะครับทันแล้วยกนี้ประตูโล่งไม่มีมุมแล้วครับธีรศักดิ์เปิดติดบล็อกแล้วจังหวะ2เคลียร์ได้ของทางชาลีฮาน
นี่จังหวะซัดของนากามูระนี่โอ้โหไม่ติดปฏิวัตินี่มีสิทธิ์เสียบเสาเลยครับแล้วก็โอกาสของเราก่อนหน้านี้ครับที่สุภโชคแทงทะลุช่องมาให้ธีรศักดิ์ไม่ล้ำนะครับจะแตะหนีสวานแต่ปรากฏว่าพอแตะไปแล้วเนี่ยพื้นที่มันนะครับ แต่บอลยังไปไม่ถึงธีรศักดิ์มาใหม่ครับ
หากมีเวลาใหม่ดูว่าเที่ยวนี้ถึงเดวิส โด่งไปหน่อยครับว่ายัง 1-1 อยู่
โอ้โหโฉบมาแทบตรงแต่ก็ถือว่าให้มาแม่นนะครับลูกนี้ของเควินนะครับแต่น่าเสียดายที่จังหวะยิงตัวนี้มันโด่งไปนิดเดียว
เลือกข้างในเลือกอิวฮานลาบอถึงอาโนอาชวาอานัวไม่ล้ำหน้าครับแต่ว่าตรงนี้ลักไก่ใส่ปฏิวัติ ไม่แม่นพอว่า
เนี่ยดูมุมนี้ที่เปิดมาจริงๆก็เหมือนจะเหลื่อมๆนิดนึงเหมือนกันนะครับสำหรับชวาวอันวา แต่ก็ยิงลูกนี้ไม่ดีครับ
เลือกโค้งมาทางเสาสองปฏิวัติขวา แล้วจะออกเร็วไม่ทันครับไม่ทันแล้ว
ผู้ตัดสินก็เป่าจบ 45 นาทีแรกนะครับเกมอุ่นเครื่องครับทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ยังเสมอกัน 1-1 นะครับเรา
ณัฐพงศ์ ธีรธร มีขยับริมเส้นขยับทะลุช่องครับเสกสรรมองหาเป้าเปิดโดนปั๊มทิ้งได้ซะก่อนครับโอ้โหแค่เตะมุม
โอ้ ตรงนี้เนี่ยธีราทรแทงทะลุช่องมาให้สวยเลยครับหลุดมาถึงเสกสรรแต่ว่าจังหวะจะให้ด้านในเนี่ยโดนเข้ามาขวาง
เล่นสั้นชนาทิพย์แปะขึ้นให้ธีรธร โยกหาช่องแล้วซัดเสาแรกโอ้โห 2-1 ขึ้นมาอีกครั้งเฉียบขาดมากลูกนี้โอ้โห
โอ้ตัดสินใจยิงแล้วก็ซัดเข้าไปได้อย่างเตะมุมที่เล่นสั้นนะครับชิงกันกับชนาทิพย์แล้วก็บังนาคามูระมาให้แล้วก็ตัดสินใจหักยิงเลยครับโอ้โห คืออิสวานเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงด้วยว่าธีราทรจะตัดสินใจยิงมานะครับแล้วไม่ทันปิดทางเสาแรกครับโอ้โหแล้ววิธีบอลนี่ถือว่าอมกริบเลยนะครับที่ธีราทรซัดเข้ามาครับ
บอลซ้าย ฮารุดินปัญญามา โดนดักกันได้หาจังหวะสองสารัต ธีรธร ออกมาที่สุภโชคมีชาที่ไปครับธีรโชคซัดเองครับไม่มองทางของ ชนาทิพย์แหละครับ
ตัดสินใจปล่อยแล้วเลือกยิงด้วยซ้ายนะครับ ไอเดียถือว่าใช้ได้นะแต่น่าเสียดายที่จังหวะจบนี่ก็
ทางอัสมาน ออกจากข้างหน้ามา อิวฮานพักแต่ว่าข้างในเก็บไม่ได้แฮร์ริสเป็นดึงสลัดได้เปรียบ แล้วซัดไกลของเสกสรรโอ้โห โอ้โหคนจะเกิดแล้วครับว่า
โอ้พลิกยิงลูกนี้นี่ต้องบอกว่าเฉียบขาดสุดๆเลยครับสำหรับเสกสรรลาตรีโอ้โหลงมาเป็นสำรอง จังหวะที่สารัตเนี่ยผละหนีออกมาได้แล้วพลิกแค่2จังหวะก่อนที่จะซัดไกลเลยครับโอ้โหระยะ รวมๆ30 หลาได้ครับโอ้โหแล้วบอลนี่คือพุ่งเสียบเสาเลยครับอิสวานี่หมดสิทธิ์เซฟเลยครับลูกนี้ โอ้โหลูกที่ 6 จาก 13 เกมในนามทีมชาตินะครับสำหรับเสกสรรลาตรี ไม่ถึงนะครับลูกนี้
ฮารุนโดนไล่เลือกเปิดยาวมา ตรงนี้แปะจังหวะเดียวของทาง ฮาวาครับมาแฮร์ริสจวตเปิดมาลูกนี้ เกี่ยวส้นแล้วตัวซ้ำได้ครับ โดยน่าจะเป็นเคครับคนเดิมนี่ครับเป็นเคไล่มา 2-3
ลูกนี้ได้ป้ายจังหวะเดียวหลุดมาสวยเลยครับก่อนที่ จะฝ่าเข้ามาด้านในฮาริสเนี่ยไขว้มาในติดเซฟครับแต่จังหวะตามมาซ้ำของเกลนเควนี่ โอ้โหตำแหน่งแบ็คคือสุปนันท์เนี่ยเข้ามาหุบ ขวางมาทางด้านในนะครับสารัตได้เห็นแล้วครับแต่ว่าไม่ทันอยู่ดีนะครับ ก็ คล้ายๆกับ ประตูแรกที่ทำได้เหมือนกันนะจังหวะแปหน้าปากประตู
สุพนันท์ ไหลต่อจุดเบล ล็อกแล้วล็อกมาไหลเสกสรร ขวางมาที่ ชนาทิพย์แล้วเปิดไปหาทางเสาสองไม่ตักก็ได้แถวสองมีสาวเท้ามาทางธนวัฒน์กับโดนบล็อกครับ ว่า เลือกลึกมาปฏิวัติ ลูกนี้ขึ้นลูกไม่ ว่าอีกซานที่โขกก่อนว่าช่วงนี้ไม่ตรงกรอบหรอกครับโอ้โหปฏิวัติ
ออกมาแล้วไม่เจอบอลนะครับปฏิวัติเกือบจะเสียประตูเลยเกือบยิงไทยได้อีกครั้งนึงครับสำหรับอิกซานเนี่ยโฉบมาถึงก่อนนะครับ แต่ว่าหม่งลูกนี้นี่พลาดเป้าไปครับ มายิงที่ราชมังได้เมื่อปีที่แล้วนะครับสำหรับอิกซาน
เลือกทิ้งมาไอเสกสรรไม่มีธงครับเสกสรรทันแล้วเปิด <laughs> บุกนี้มันย้อยไปหาจุดเบลขึ้นแล้ว ไม่เข้ากรอบครับว่าเน่งๆเทนผากแต่ว่าฝั่งของสิงคโปร์มีตะคิวขึ้นแล้วครับทางชายฮิลาน
โอ้โหขึ้นได้ เบลจากบอลที่เสกสรรฝากมาให้ครับแต่ว่าจังหวะโหม่งของจูดเบลลูกนี้ก็เล่นยากหน่อยครับ เจอชัยฮิรานี่เข้ามาปิดทางเอาไว้อยู่นะครับ
บอลของเราขึ้นขวาที่สุพนันท์ ทิ้งมาครับดูว่าตรงนี้ชาฮิลานโดดลงพื้นแล้วจุดเบล จุดโทษเลยครับโอ้โหถึงเปล่าเป็นจุดโทษต้องดูครับว่า ตรงนี้ชาฮิลานเนี่ยแค่ไหน
โอ้จากจังหวะฝากขึ้นมาของสุพนันท์นะครับ
โอ้เข้าลายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เข้าลายแล้ว
โอ้โหคือออกตัวมาจากด้านหลังครับพอแตะปุ๊บเนี่ย เข้ามาวิ่งตัดหน้าเลยครับ
ถือว่าโดนบอลไหม ไม่ โดนนิด
ลูกนี้โดนนิดๆแต่ก็ไปเกี่ยวโดนจูดเบลด้วย
ครับ ถอยไม่ไกลเท่าไหร่ครับถอยไม่ไกลเท่าไหร่แต่ก่อนเฉียบขาดหรือไม่ไม่เฉียบขาดครับโดนเซฟตรงตัวพยายามที่ทำไม่ได้โอ้อิสวานเซฟครับลูกนี้ยิงตรงกลาง <laughs> ยัง 3-2 อยู่
โอ้ เท้ายังไหวครับสำหรับอิสวาน โดนกุมกำเนิดซะก่อนครับสำหรับจูดเบลลูกนี้
เตเจแล้วครับชนาทิพย์ แล้วก็จบเกมเป็นว่าคู่นี้ยิงกันสนุกเลยครับ
ก็เป็นทีมชาติไทยนะครับที่เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้3-2นะครับ